สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่ม1นะครับชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับผมอยู่ที่บทที่6ครับอยู่ที่หน้า 264 ครับจะเป็นชวนคิดครับ 6.1 ครับเขาจะให้เราอธิบายเพิ่มเติมนะครับดูความสัมพันธ์ครับชวนคิดตัวนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเท่าไหร่นักนะครับ เขาให้เราครับจากรูปครับกำหนดให้จงวาดรูปที่4ให้วาดรูปที่4ว่าวาดยังไง สังเกต 1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3นั้นแสดงว่ารูปต่อไปก็ต้องเป็นประมาณนี้ ถ้าคอยวาดแค่คร่าวๆก็คร่าวๆพอนะครับ4อัน ขึ้นไปนี้ก็ต้อง4อัน นี่ข้าวสุดๆนะเราไปวาดให้มันสวยๆแล้วกันนี่ประมาณนี้ แล้วก็ลงมา4อัน นี่ประมาณนี้ เห็นไหม ไปทางนี้4ไปทางนี้4แล้วก็มาทางนี้4มาทางนี้4นี่ครับได้ตัวนี้นี่คือรูปที่4นะครับ จงหาว่ารูปที่10จะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แรงเงากี่รูปนี่รูปแบบนี้กี่รูป ก็ถ้ารูปที่4ก็มี4อันคูณ4ด้าน นะครับนั้นแสดงว่ารูปที่10ก็จะมี10คูณกับ4ครับ อันนี้จะมี10ช่องแล้วก็มีทั้งหมด4แถว ก็10คูณ4เท่ากับ40รูปนะพยายามดูความสัมพันธ์มันให้ออกครับ ถ้า n รูปล่ะถ้า n รูปก็จะมี n คูณ4ครับ n คูณ4หรือเท่ากับ 4n รูปขึ้นอยู่กับ n ว่า n เป็นอะไรครับ ตอนนี้ไม่ยากมากนะครับนะ ก็ 4n รูปนั่นเองนะครับต่อไป รูปที่ 2502 จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีแรงเงาทั้งหมดกี่รูป ก็ 4n ครับก็เป็น4คูณกับ n ก็คือตัวนี้ 2 5 6 2 ก็คูณมาครับได้อะไร4 2 8 4 6 24ทด2 4 5 20 22ทด2 4 2 8นี่ ได้ 1248 รูปครับตัวนี้ โอเคมันก็ไม่ยากมากนะครับ ก็จบแบบใน4ข้อตัวนี้เนาะชวนคิดง่ายๆนะครับอันนี้เอาเป็นเหมือนขนมนะ รูปที่4ข้อ1ก็อยู่นี่นะครับวาดไม่สวยหน่อยไปดูอีกสักหน้าหนึ่งครับ ตัวนี้ครับจะเป็น งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นไปนะเดี๋ยวตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับหน้า265ครับกิจกรรมมีรูปอะไรบ้างนะครับ ก็คือเขาให้เราพิจารณาเอกนามที่กำหนดให้ต่อไปนี้ครับว่าคล้ายกับเอกนามในข้อไหนในตารางครับจากนั้นให้วาดรูปกำกับเอกนาม ลงในตารางครับ สังเกตครับสังเกตเอกนามก็คือตัวนี้อันนี้คืออะไร y กำลัง3ตัวไหนมี y กำลัง3มั่งนี่ตัวนี้มี y กำลัง3มีอีกไหม y กำลัง3ช่วยกันดูจะดูหน่อย ไม่มีละนั้นแสดงว่าถ้าเจอรูปนี้ให้วาดแบบนี้ครับ ต้องวาดใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะต้องวาดแบบนี้ก็คือวาดขึ้น นะแล้วก็วาดลง ประมาณนี้เนี่ยนะเนี่ย ให้วาดแบบนี้ ใหญ่ไปเปล่าเอาแค่ นี่พอแล้วกันเอาสักสีอื่นครับเอาสีอะไรดี สีส้มแล้วกันนะครับ ลากขึ้น แล้วก็ลากลง นี่คือดีกรี3ต่อไปเป็นดีกรีอะไร ต่อไปเป็น r กำลัง1 s กำลัง2ครับ สีส้มนะ r กำลัง1 s กำลัง2เราดูได้จากไหนว่ามีอะไรบ้าง นะ r กำลัง1 s กำลัง2ช่วยกันสังเกตครับ r กำลัง1 s กำลัง2นี่ไหม นี่ไง สลับที่ได้มีปัญหาครับ r กำลัง1 s กำลัง2นะเป็นของตัวนี้ นี่ นะครับมีตัวเดียวนะครับผมนั้นแสดงว่าตัวนี้ต้องวาดเป็น ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปาดหัว ลากครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ปาดหัว ดูนะนี่ได้ตัวนี้นี่ไง ต่อไปครับสีอื่นบ้าง a กำลัง 3b ตัวนี้ a กำลัง 3b ครับ a กำลัง 3b a กำลัง 3b สำรวจอยู่ไม่มี a กำลัง 3b นี่ a กำลัง 3b a กำลัง 3b a กำลัง 3b หมดแล้ว นะครับ a กำลัง 3b จะมีอยู่3ตัววาดแบบไหน a กำลัง 3b ขีดข้างบนอย่างเดียว a กำลัง 3b ขีดแบบนี้ นี่ขีดแบบนี้ a กำลัง 3b ขีดแบบนี้ นะ ต่อไป ไม่มีดีกรีเลย นะตัวที่ไม่มีดีกรีเลยต่อไป สีอื่นบ้าง สีเหลืองเนี่ยไม่มีดีกรีเลย นะไม่มีดีกรีเลยมีเลขอะไรบ้างเอ่ยมีแต่ตัวเลขอะครับมีแต่สัมประสิทธิ์นี่ตัวนี้ ตัวนี้ หมดละมี2ตัวนะครับตัวนี้ให้ขีดข้างบนครับ ตัวนี้ให้ขีดข้างบน นี่ให้ขีดข้างบน นี่นะครูพยายามแยกสีให้เรานะ ต่อไป ฟ้า a x กำลัง1 y กำลัง1 z กำลัง2 x กำลัง1 y กำลัง1 z กำลัง2เหรอ ไหนว่าไม่มีเหรอไม่เห็นเลย เจอหรือยัง มีแต่ x y z ไม่มีเหรอครูหาไม่เจอเลยนะ y กำลังสองตัวนี้ x y x กำลัง1 y กำลัง1แล้วก็ z กำลังสองครับ พยายามหาต้องมีสักตัวเป็นไม่แบบนี้ นี่เจอแล้วนี่ตัวนี้ นะมันสลับที่กันนะครับมันเอา z กำลังสองขึ้นก่อนไม่มีผล ตัวนี้จะต้อง ขีดแล้วก็ลาก นะครับตัวนี้ต้องขีด แล้วก็ลาก ตัวนี้นะครับต่อไปครับ PQ นะครับ PQ เจอแล้ว นะ PQ เจอแล้วมีอีกไหมPQ สองตัว PQ ทำไงเอ่ย PQ ขีดจึ๊กจึ๊กแล้วก็หักลง นะครับ จ้ะ PQ ขีดตรงอย่างเดียว PQ ขีดตรงอย่างเดียวนี่ PQ ขีดตรงอย่างเดียวแบบนี้ PQ ขีดตรงเนี่ยนี่เอ้ยคล้ายๆอะไรเรือใบปะเนี่ย นะ เนี่ยตัวเนี้ยคล้ายๆเรือใบนะครับ ต่อไปครับ A ตัวเดียว นี่ A ตัวเดียว A ตัวเดียวนี่เจอ A ตัวเดียวแล้ว A ตัวเดียว A ตัวเดียว A ตัวเดียวหมดยัง ไม่น่าจะมีละ A ตัวเดียวนะครับ A ตัวเดียวเขาทำแบบไหน ขีดแล้วก็ลากลงตรงกลาง ขีด แล้วก็ลากลงตรงกลาง นี่คือ A ตัวเดียวคล้ายๆเรือเลย นะคล้ายเรือต่อไป CD ต่อไป CD ครับ เอาสัก สีน้ำเงิน ทึบๆหน่อย นี่สีนี้ CD CD อยู่ไหนเอ่ย CD CD กำลังหนึ่งทั้งคู่นะ นี่ CD เจอแล้ว หมดแล้วมั้ง CD CD ขีดลงมา CD ขีดลงมาแบบนี้ นี่คล้ายๆเรือใบเลย นะ CD นะ ต่อไป x y กำลังสอง ตัวนี้ x y กำลังสอง สีแดงเข้มๆหน่อยนะ x y กำลังสอง x y นะ y ต้องกำลังสอง x y x y กำลังสอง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 นี่ครบนะ x y กำลังสองนี่ให้ขีดโค้งลง นะให้ขีดโค้งลงประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นี่คือ x y กำลังสอง ต่อไป m กำลังอะไรครับ m กำลังสาม n กำลังสอง เป็นสี เอาสี ฟ้าหน่อยm กำลังสาม y กำลังสอง m กำลังสาม n m กำลังสาม n กำลังสองอยู่นี่นี่ มีตัวหนึ่ง นะ m กำลังสาม n กำลังสอง m นะ m กำลังสามนะ เดี๋ยวโดนมันหลอก m กำลังสาม n กำลังสองอยู่นี่ m กำลังสาม n กำลังสองอยู่นี่นี่มีตัวนี้ประมาณนี้ ลากครับ อันนี้ค่อยลากแบบไหนเอ่ยลากขีดลง คล้ายๆครับอันนี้ลากขีดลง ลากขีดลง มีตัวนี้นะ ต่อไปครับต่อไปเป็นอะไรครับต่อไปเป็น AB AB เอาสีม่วงแล้วกันม่วงเข้มๆหน่อย AB เมื่อกี้เห็นอยู่นะ AB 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 อยู่นี่ ไม่เห็นละ AB ทำไง AB ขีดลงมา ลงมาตรงนี้ นี่คือ AB นะครับ AB ต่อไป อะไรครับ ต่อไป Z กำลัง4เป็นสีหน่อย Z กำลัง4 Z กำลัง4อยู่นี่ นะครับ มีตัวเดียวไหมเอ่ย Z กำลัง4น่าจะมีตัวเดียวแหละผมต้องขีดลง แล้วก็ลากแบบนี้ ขีดลงมานี้ นะแล้วก็ลากตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้ ต่อไป p กำลัง2 q กำลัง1 r กำลัง4ขอสีเขียวแล้วกัน เขียวเข้มๆหน่อย ตัวนี้นี่ p กำลัง2 q กำลัง1แล้วก็ r กำลัง4หา pc ก่อน หา pc ก่อน p 2มาเนี่ยเฮ้ย p 2ถูกต้องนี่ได้ตัวนี้ p 2 q r กำลัง4 p 2 q r กำลัง4อยู่นี่มี2ตัว ขีดลง ขีดลงตัวนี้ นี่ขีดลงตัวนี้โอเคมี2ตัว e ต่อไปเป็น a กำลัง2 b เอาสีนี้เหลืองๆเข้มๆหน่อย a กำลัง2 b a กำลัง2 b a กำลัง2หา a กำลัง2ก่อนเมื่อกี้เห็น a กำลัง2 b อยู่นี่ a กำลัง2 b อยู่นี่ a กำลัง2 b อยู่นี่ครบนะ ก็ลากปึ๊บอันนี้ลากแล้วไม่ต้องลากอันนี้ลาก นะ แล้วก็ อันนี้ก็ลาก นี่ a กำลัง2 b นะตัวนี้ ต่อไป u v w u v w เปลี่ยนบ้างสีน้ำมันเข้มๆหน่อย U V W U V W U V W อยู่ที่ไหนเอ่ย U V W อยู่นี่ น่าจะมีตัวเดียวนะครับเพราะเริ่มละ ลากขึ้นไปแล้วก็ลากลงมาตรงกลาง ลากขึ้นไป แล้วก็ลากตรงมาตรงกลาง ปลาหรือเปล่าเนี่ย นะ ต่อไป EF นี่ใช่เลยนี่ EF ตรงนี้เลย EF กำลังสองก็ ลากลงมาแบบนี้ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้นี่เป็นป่า นั้นแสดงว่ารูปที่เราได้เป็นรูปอะไรครับ รูปเรือใบหรือเปล่าครับ นะ กูวาด x กำลังสองผิดป่ะกูรู้สึกว่า ทำไมขึ้นนะเนี่ย a กำลัง3เนี่ยครูวาด a กำลัง3ผิดจริงๆด้วยครับ เนี่ย a กำลัง3ครูวาดผิด ต้องวาดโค้งลงครับมันน่าจะเป็นคลื่นน้ำ เดี๋ยวลบ a กำลัง3เลยนะ อันนี้รากมันของ b กำลัง2 a กำลัง3ตัวนี้ นี่ a กำลังมันจะวาดเป็นคลื่นแบบนี้ อันนี้มันจะเป็นคลื่นแบบนี้ a กำลัง3มันจะเป็นคลื่นแบบนี้เนี่ยครูวาดผิดครับ เนี่ยแต่ส่วนนี้ตัวนี้ลากข้างบนเพราะว่าเป็นของ a กำลัง2 b เนี่ยแบบนี้น่าจะสวยกว่าครับ น่าจะผิดครูดูผิดด้วยแหละนะ ตัวนี้มันโค้งลงครับผมนะก็จะวาดรูปตัวนี้ได้ครับนั่นแสดงว่า ก็จะได้ตัวนี้นะครับก็จะวาดรูปเป็นรูปปลาแล้วก็เป็นรูปเรือใบอยู่บนท้องน้ำอยู่บนน้ำนั่นเอง นะครับก็จะได้ เนาะอันนี้การดูเอกนามที่มันคล้ายกันเอกนามที่มันคล้ายกันย้ำอีกหนึ่งรอบครับ ตัวแปรต้องเหมือนกันแล้วก็ดีกรีหรือว่าเลขยกกำลังบนตัวแปรต้องเท่ากันด้วยนะ แค่นี้นะเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ